Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map กาวพีชนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผม map กาวพีชก็ได้มีการอัปเดตนะฮะก็มีดาบใหม่เข้ามาแล้วก็มีผลปีศาจใหม่เข้ามานะฮะแล้วก็มีปรับปรุง skill ของ Black Lake นะครับผมแล้วก็ skill ของผลโมจินะฮะก็เดี๋ยวมารีวิวของ Black Lake กันก่อนดีกว่านะครับก็ของ Black Lake เนะก็จะมี skill E นะครับผมก็เป็นท่าถีบ ท่าถีบท่าถีบแล้วยังไง ปรับปรุงยังไง เดี๋ยวขอดูกันขอดูท่าถีบทีนะฮะ E นี่โอ้มันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะท่านผู้ชม ท่าถีบนะครับผมแล้วก็ skill R นะครับผม ชื่อนี่เห็นไหมมันก็จะมีคล้ายๆเอฟเฟกต์เข้ามานะครับ งี้เนาะแล้วก็ skill T ปาบเข้าให้skill T มองไม่เห็น อันนี้ skill R นะครับ skill E เนาะและ skill T ก็จะเป็นแบบนี้ skill T รู้สึกว่าแบบ ไม่มีอะไรเปลี่ยนปะ เดี๋ยวดู skill T กันอีกรอบนะ นี่skill T ก็เป็นแบบนี้นะครับผมF F ไม่มีเนี่ยครับ E R แล้วก็ T ก็มีแค่นี้3 skill นะครับผม แล้วก็ skill ของผลโมจินะครับผม ผลโมจิก็มี skill E skill E เป็นอย่างนี้เนาะกดค้างได้จนกว่า stamina เราจะหมดเลยนะครับ แล้วก็ skill R นะครับ นี่เป็นแบบต่อยแบบหมัดคู่ แล้วก็ skill T ก่อนหน้านี้มันไม่มี skill T ใช่ไหม อ่ะ อ๋อ skill T มันจะเป็นคล้ายๆอะไรนะ หนืดๆลงมาจากฟ้าเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่มี skill T เนาะ อ๋อจะเป็นเดือดๆอย่างนี้ก็ผมไม่ได้อัพผลไงก็เดี๋ยวรอผมอัพผลก่อนแล้วค่อยมาดู damage ของมันแล้วกันเนาะแล้วก็ skill F นะครับผมก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็มีเพิ่มเข้ามา skill T นะฮะ ตึ๊บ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  อ๋อมันจะไปเกาะตัวอะไรอย่างนี้เหรอโอเคก็ ผ่านไปแล้วกันเนอะสำหรับ Black Leg แล้วก็ ผลมจินะครับก็เดี๋ยวผมจะไปสุ่มหาผลใหม่นะครับผมนั่นก็คือผลระเบิดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลระเบิดหรือเปล่าก็ดูตังค์ผมก่อนนะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่180 ล้านนะครับก็น่าจะได้แหละผลระเบิดนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด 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 ไม่ได้นะครับ ชึบชึบเก็บก่อน จะหมดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชม ตึ๊บ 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 ไม่ได้ ตึ๊บ ตึ๊บ ไฟสติง สติง เก็บก่อน หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมจะเหลือไว้150 ล้านอ่ะเหลือ20 ล้านนะครับผม เหลือ20 ล้านตึ๊บ ตึ๊บ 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 ปั๊บ ปั๊บ ไม่ได้นะครับ โอ้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย หายากเหมือนกันนะเนี่ยผลระเบิดเนี่ย ตึ๊บ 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 ไม่ได้ เหลือเท่าไหร่ละ ได้อีก10ผลเนาะ ตึ๊บ ตึ๊บอ่ะได้แล้วท่านผู้ชมผลบอมฟุตนะครับผม นี่อันนี้คือผลบอมฟุตท่านผู้ชม นี่นะครับรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้ ผลบอมฟรุต ก็สวยนะ ทำโมเดลสวยดีนะครับ เงาแวบเลย โอเคก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวผลบอมฟุตแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับมากินเลยแล้วกันเนาะโอ้โหเสียดายผลโมจิท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้กินไป เรียบร้อยกินไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดู skill ของผลบอมฟุตกันดีกว่านะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนผลโอเปะ ชึบ ก็ skill E ตุ้ม skill R ตุ้ม แล้วก็ skill T ยังอะไรเนี่ย skill E skill R แล้วก็ skill T อ๋อ พุ่งไประเบิด skill F skill F คืออะไร <laughs> ก็มีประมาณนี้ E R T แล้วก็ F อ่ะ ชุบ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  ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมค่อย restart แล้วกันนะท่านผู้ชม แล้วก็มันมีดาบใหม่ด้วยท่านผู้ชม เป็นดาบเซเบอร์นะครับ ก็ดาบเซเบอร์เนาะ เราซื้อได้ที่เกาะไอ้นั่นนะครับ เกาะอะไรนะ พูลิงเหรอ ตรงนี้ครับ ไอ้กระต่ายฟ้านะครับ มันก็จะอยู่ข้างหลังตรงนี้เนาะ ตรงนี้ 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 ชึบ เฮ้ย ผลเกิดเหรอ ผลอะไรอ่ะ ผลสายฟ้า นี่นะครับผม ดาบเซเบอร์จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็มันจะอยู่ข้างๆเกาะนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ดาบนะครับผม แล้วก็ มันมีข้อจำกัดในการซื้อด้วยเนาะ เราต้องเลเวล 1,250 นะครับ แล้วก็ โอ้ใช้เงิน 150 ล้านเลยเหรอ โอ้อย่างแพงอ่ะ โอ้โชคดีเราตังเราพอนะฮะ ดูตังก่อน มีตังอยู่ 160 ล้าน โอ้ โชคดี โชคดีนะครับผม มา เดี๋ยวซื้อเลยดีกว่านะครับ ป้าบก็ให้ ก็นี่คือดาบเซเบอร์นะครับผม โอ้ สวยไหมสวยไหม โอ้ยก็สวยอยู่นะ ทำสวยอยู่นะครับผม 150 ล้านเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห อย่างแพงอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่าท่านผู้ชม ชุบ skill E ก็จะเป็น skill นี้ ชุบ ปักดาบทิ่มพื้นนะครับผม แล้วก็จะมีระเบิดรอบๆนะครับ ก็ skill R นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโห ค่อนข้างเท่เลย ก็เดี๋ยวเราไป test กับบอสกันดีกว่าเนอะ ก็คือบอสตัวนู้นนะครับ คือตอนนี้ผมอัพ stat ดาบตันไง เลยเอาไป test บอสได้นะครับ ไปเดี๋ยวไป test กับบอสกันดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ดาบเซเบอร์นะครับผมมาลองเทียบกับเคียวโหดดูว่าไหนมันแรงกว่ากันนะครับ ในการตีธรรมดาเนอะ อ่ะถึงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ test กับบอสนี่คิงนุกก่อนเลยแล้วกันเนาะB เอ้ย ชึบชึบฟันทีละ 8,500 ท่านผู้ชม ใช่ไหม ฟันทีละ 8,500 ป่ะ ไม่ใช่ ไม่นะแทงเข้าไปครับผมโอ้ยอย่างแรง ไม่นะ โอ้ ชึบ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  ชึบมึง ฟันทีละ 8,500 ชึบเรียบร้อย ก็แรงอยู่นะมั้ง <laughs> แรงอยู่นะมั้งโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู damage ของดาบเซเบอร์ดีกว่านะครับผมฟันธรรมดาชึบ 100,000นะครับผม 100,000เลยท่านผู้ชม ชึบแล้ว skill ล่ะ skill ชุบ ตึบเขาให้190,000ว้าว แล้ว skill R ปาบเขาให้150,000นะครับผม ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวมาดูเคียวกันดีกว่า เคียวมันแรงเท่าไหร่ 97,000นะครับผม แสดงว่าดาบเซเบอร์มันแรงกว่านะ 97,000นะครับผม skill ตึบ130,000นะครับผม skill R ชุบ มองไม่เห็น damage เร็วจัด skill T ชุบ170,000เอ้ย skill T อันนี้มันแรงนะท่านผู้ชม เซเบอร์มันมี170,000ไหม ตึ๊บ มองไม่ทัน ชุบ อ่ะ150,000เคียว skill T แรงกว่าท่านผู้ชม ตึบ170,000เลยนะครับ ตึบ130,000ตึบ อันนี้มองไม่ทันนะครับ ก็นี่ดาบเซเบอร์นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับการอัปเดตนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมา re stat นะครับผมไป test ผล bomb กับไอตัวบอสที่อยู่ข้างบนนู้นเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผล bomb มันจะแรงขนาดไหนเนาะ Re stat 10,000เอ้า ก็เดี๋ยวผมจะอัพ stat นะครับผมเอาผลปีศาจตันใช่ไหม5,000ใช่ไหมครับ5,000เนอะ เลือด5,000นะครับผม แล้วก็ที่เหลือเป็น strength อ่ะตัวนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไป test กับบอสกระต่ายขาวข้างบนเนอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผล bomb มัน damage แรงหรือเปล่านะครับ มัน อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่า skill E เอ้ย เก็บผลอะไรมาเนี่ย โอ้เก็บผลล่องหนมาเสย skill E ตุ้ม skill R ตุ้ม ไม่เห็นจะแรงเลย skill T โอ้ย โอ้ยไม่เห็นจะแรงเลย ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มว้ายโอ้โห skill T เป็น bug นะผู้ชม เราใช้แล้วเหมือนจะโดน bug ไงก็ไม่รู้นะครับ ตุ้ม บึม <laughs> ไม่แรงอ้อออไม่แรงอ่ะ ไม่ work เลย ผลระเบิดไม่ work เลย ผลโมจิของเราดีกว่าเยอะเลยอ้อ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 ยเนี่ยเมื่อกี้ผมใช้ skill T นะ skill T มันก็จะติด bug อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ไหนๆก็ตีแล้วตีให้ตายเลยแล้วกันนะ ตุ้มโอ้ยอ้อยจะบินไปไหนแล้วโอ้ มันจะตายให้ไหมวันนี้ ตายทีต้องตายดิ ตุ้ม ตุ้ม ตึ๊ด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  โอ้เซ็ง skill ไม่โอเคนะครับผมสำหรับผลไอ้นี่เนาะสำหรับผลระเบิดนะครับ skill T ไม่ work เลย โอเค ก็ มีประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับการอัปเดตนี้นะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.